ยายหาดพามาอยู่ตลาดโคกเจริญอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องยายหาดพามาอยู่โซนทางควายพี่น้อง ยายหาดสิพาสอบถามเมืองราคาเนาะพี่น้องเนาะ
ยังล่ะ ขึ้นรถบ่
ยายหาดสิพาสอบถามเมืองราคาว่ามันสิถือสิแพงราคามันสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะหวัดดีจ้าพ่อเฟืองพ่อเฟืองได้หยังมาเนาะจ้า
นี่ครับสี่ตัวนี่ครับ
สี่ตัวนี่พ่อเปิดเท่าไรพ่อนี่
เอาโคมนี่เอาไปตัวเอาครับ
จ้าโคมนี้เท่าไรพ่อ
โคมนี่อยากได้สามหมื่นครับ
โคมนี่สามหมื่นเนาะ
ครับลูกผู้ลูกแรก
ลูก ลูกตัวผู้ลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนี้สิบแปดครับตัวนี้
ตัวนี้สิบแปดบาทนี่
ครับสิบแปดแม่นางเนี่ยครับ
งัวแม่นางโอ้ควายแม่นาง
งามตัวนี้
งามงามพี่น้อง ควายแม่นางนี่เปิดไว้สิบแปดบาทติพ่อ
ครับ
ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งขาเบิ่งแข้งเพิ่นเด้อ
งามครับ
งามงาม
เสื้อของขามีแต่มีน้อยหนึ่งแต่ว่าขาบทกบถอน
เป็น โอ้ จากขาบ่ถูกบ่ถอนเนาะ
ครับผม
งามหนางามงาม
มานี่แม่นางนั่นครับ ห้องไว้หมื่นสองครับนั่นตัวนั้น
ตัวนี้บ่
ครับผม
ห้องไว้หมื่นสองพี่น้อง
ครับผม
เพิ่นห้องไว้หมื่นสองเด้อเป็นเป็นควายแม่นาง
ครับผมแม่นาง
ควายแม่นางพี่น้อง ราคานี่ก็ต่อรองได้เนาะตัวนี้เนาะ
ต่อรองได้ครับใกล้ไก่ส่งฟรีตลอดบุนี่
ต่อรองได้คู่ตัวเนาะ ไก่ไก่ส่งฟรีตลอดว่าซั่น
ครับผม ส่งฮอดมาเลเซียสิงคโปร์พุ่นละ
นี่พี่น้อง
ทางผ่านพุ่นละ
<laughs> ทางผ่านเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องงามงามอยู่พี่น้อง
ว่าไปแต่ประเทศอิหร่านเนื้อยัดเข้าขาตาย
ใครแม่นมันถือกน้ำถือกในงามพี่น้องงาม
รถ
ราคากับพอฟังเนาะ
ครับผม
ราคาพอฟังอนุขอเบอร์ติดต่อค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าห้า
สองห้าห้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
ครับสวัสดีครับ
สนใจโทรหาพอเฟืองเด้อพี่น้องเด้อ โทรหาในหอยเลยจ้ะ
ของดีมีหน่อยเด้อมึง
ของดีมีหน่อยไว้สั่นเพิ่นว่า ฝ่าวฝ่าวเด้อฝ่าวโทรมา
นี่ของถือมาครับมื่อนี้ได้ของถือ
หวัดดีค่ะใส่ถือกซ้ำไดเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยของถือ
ถือกเบิดบ่นี่
แม่น
ของถือกว่าสั่นพี่น้อง
ได้ละหมื่นกว่าบาทนึงเนี่ย
ได้ละหมื่นกว่าบาท
ตัวนี้หมื่นหนึ่งนี่ครับนี่
หมื่นทวนทวนนี่
แม่นครับนี่
ต่อรองได้บ่
ต่อได้เล็กน้อย
ต่อรองได้นิดหน่อยพี่น้องนี่
ครับ
หมื่นทวนทวนว่าสั่น
ตัวนี้สิบสองห้าร้อยพวกนี้
ตัวนี้สิบสองห้าร้อย
เออ อีดอนเนี่ยสิบแปดห้าร้อย
สิบสองห้าร้อยพี่น้อง หมื่นสองพันห้าร้อยดอนนี่เท่าไดก่ออีดอนนี่
หมื่นแปดพันห้าร้อย
หมื่นแปดพันห้าร้อยพี่น้อง ควายเผือกควายดอนพี่น้อง หมื่นแปดพันห้าร้อย
นั่นแหละครับต่อได้หลายอยู่ตัวนั้น
อืมได้หลายแม่นบ่นี่
งานครับ
ต่อได้หลายพี่น้อง อันนี้ควายผูพี่น้องควายผู ตัวนี้ตัวแม่ ต่อได้หลายพี่น้องเพิ่นว่า
ผมอยากได้สิบแปดห้าร้อยยังนะ มันนี่เป็นราคาเท่าไหร่
ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้ะ
ไปมาเลยครับ ฮะ
ขอเบอร์ติดต่อ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
ศูนย์แปดสองหนึ่ง
ศูนย์แปดสองหนึ่ง
ห้อยรถดวงเย็นนี่เขาเหรอครับ
สนใจโทรหาหอยโหลดดงเย็นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าถือเพิ่นว่าเพิ่นมาถือคักมื้อนี้ว่าซั่น
ยังตัวหลายๆได้อีดอนเนอะ
อืมต่อได้หลาย สนใจโทรหาหอยโหลดเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เปิดเท่าใดเนาะจ้ะนี่
เปิดไว้สี่หมื่นเก้าครับ
เปิดไว้สี่หมื่นเก้าความสูงร้อยห้าสิบบวกพี่น้อง
ร้อยสี่สิบครับร้อยสี่สิบสี่
ร้อยสี่สิบสี่บ่วัดแล้วเป็นบ่
ใช่มันร้อยสี่สิบเจ็ด
ถ่ายร้อยสี่สิบเจ็ดพี่น้อง ถ่ายเพิ่นร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ความสูงเด้อพี่น้องเด้อ ตัวผู้งามงาม ลูกยังนอนนี่เนาะ
ถ้าญาติป๋าปัง
ถ้าถ้าหยาด
ป๋าปัง
ปลาปังพี่น้องถ้าหยาดปลาปัง เบิ่ง
หนาลอดกระดานก็เปิด ขาใหญ่
ขาใหญ่แข้งขาใหญ่พี่น้องคุณน่ะ งาม
มันยืนรถ
ราคานี่ต่อรองได้อยู่บ่คะ
ได้ครับได้
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องถ้าหยาดปลาปัง งามงามเลย หนูขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเก้าหก
แปดเก้าหก
หกแปดเก้าสาม
หกแปดเก้าสาม
พอบอกเป็นกล้วยงามบ้านดุง
สนใจโทรหาพอบอกเบนควายงามบ้านดุงเด้อพี่น้องเด้อ งามอีหลีควายเพิ่นงามอีหลี ยาวใหญ่อยู่พี่น้อง สนใจโทรหาในหอยเลยเด้อจ้า ซื้อมาแพงซื้อมาแพงซ้ำใดล่ะนี่
เศร้าหาสองตัวเด้
สองตัว เอา เปิดเท่าใดก็เปิดเท่าใด เปิดเท่าใดดิ
เปิดไปเศร้าสามหาร้อยครับผม
เปิดไว้เศร้าสามหาร้อย
เออสามตัว ดีละ สามตัวนี่แม่ลูกนี่ครับเนี่ย
สามตัวแม่ลูกแม่นบ่ทั้งอืม
เอาเบอร์ช่วยก่อน เยี่ยมเลย
สามตัวแม่ลูกพี่น้อง
ครับสามตัวแม่ลูก
เปิดไว้ราคา
เราสามหาร้อยต่อได้ครับ
สองหมื่นสามหาร้อย
ครับกล้วยเลี้ยงครับผม
ควายเลี้ยง ลูกลูกลูกตัวผู้
ตัวแม่ก็ตัวผู้
ลูกตัวแม่กับตัวผู้พี่น้อง
เอื่อยมันขายไปแล้วเมื่อกี้
แม่นบ่
ขายไปแล้วหมื่นเจ็ดเมื่อกี้เอื่อยมัน
ย่างขึ้นมาบ่ทันพี่น้องข้าอยู่แต่น้ำงัว
ขายแล้วตัวนึงเอื่อยมันนี่ขายไปแล้วเอื่อยตัวนี้นี่
ลูกเพิ่นนี่ตัวแม่กับตัวผู้ตัวน้อยนั่นตัวผู้พี่น้อง
โอ้ครับ
ตัวใหญ่นี่ตัวแม่อาฝากเบอร์ติดต่อนะจ้า
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เจ็ดแปดสาม
เจ็ดแปดสาม
สามเจ็ดสองแปดครับผม
สามเจ็ดสองแปดของหอยหยังเนาะจ้า
แบ่งน้องหลวงครับผม
ของหอยแบ่งน้องหลวงเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหาหอยแบ่งได้เลยจ้าเล่าก็สิไปส่งว่าสันแล้วว่า
ผู้สาวซื้อ
โอ้ สนใจโทรหานายหอยเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ ราคางัวมือนี่แหละโอ้ราคาควายมือนี่ ราคาควายเสาวันอังคารพี่น้อง
เหลือสามตัวนี้พอเลย
ราคาควายเสาวันอังคาร ที่สิบเอ็ดเนาะ มือนี่เสาเสาที่สิบเอ็ดพี่น้อง
ขายอะไรเนาะ
วันที่สิบเอ็ด ก่อนยังไง ให้รอดเช้า โอ้ยเพื่อนเราบ่คุยน้ำเลยตี
คุยกับช้าง
บ่คุยกับสร้างว่าแต่ได้ตอนละ
เออ ก็จะเห็นมันขายยาก
จ้า